Hello guys, welcome back to Zisel Beauty. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมากับช่อง Zisel Beauty นะคะ ก็วันนี้เราจะมารีวิวไอเทมที่เหมือนแบบฮอตมากตอนนี้ก็คือพอเขาเพิ่งออกใหม่นะคะ เจ้าตัวนี้ของ bbia นั่นเองก็คือตัว last skin เขาชื่อจริงเลยอะ เออมันชื่อ last skin เฉยๆเลยนะคะคือมันเป็นรองพื้นรุ่นใหม่ของเขานั่นเอง ซึ่งก็เพิ่งเข้าไทยแล้วเขาก็แบบเพิ่งวางจำหน่ายไปแบบเมื่อไม่กี่วันก่อน แล้วก็มีเซลล์อะไรอย่างงี้นะคะทรายก็ซื้อมาตอนเซลล์ ก็คือตอนตัวเนี้ยตอนแรกอะเกือบสั่งจากเกาหลีแล้ว เพราะว่าที่เกาหลีเขาออกรุ่นนี้มานะคะ มี bbia last skin ที่เป็นรองพื้นแล้วก็ bbia last skin ที่เป็น compact powder คือเป็นแป้งที่แบบ เอ่อไม่ผสมสีอะไรเงี้ยไว้ซับหน้าอะไรระหว่างวันนะคะ ซึ่งตัวนั้นอะก็คือแพ็กเกจมันก็ดีอะแล้วราคาก็แบบเท่าๆกันแบบไม่แรงมากคือตอนนั้นก็เกือบสั่งจากเกาหลีแล้วแล้วอันนี้มันเข้าไทยพอดีก็เลยอะงั้นเอาตัวนี้มาลองก่อน แป้งก็ยังไม่ได้สั่งมาอะไรนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าแบบที่ไทยจะเอาเข้ามาไหมอะไรเงี้ยก็เลยแบบงั้นเดี๋ยวค่อยซื้อละกัน ก็คือเขามีทั้งหมดสามสีนะคะ มี ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ซึ่งทรายเอาสี ศูนย์ สอง ที่เข้มที่สุดมาก็คือสี Natural Beige นะคะ ก็คือเขาจะมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ก็สวยงาม เป็นหลอดแบบสีโทนน้ำตาลเทาตุ่นๆนะคะ แล้วก็แบบหัวก็จะเป็นหัวบีบอย่างนี้เรามาแกะกัน อันนี้ราคาปกติมันอยู่ที่ สามร้อยกว่าบาท อันนี้ได้มา สองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ ห้าสิบ มิลนี่ก็ถือว่าแบบไซส์ปกติสำหรับรองพื้นก็ถือว่าเยอะอยู่ เพราะรองพื้นจะอยู่ที่ประมาณเนี้ย สามสิบถึงห้าสิบ มิลนะคะ อันนี้ให้ดูเนื้อ เขาก็จะเป็นสีประมาณอย่างนี้นะคะ เนื้อค่อนข้างออกเป็นเนื้อครีมนะคะ แบบไม่ได้เหลวมาก ก็สี มันมีกลิ่นแต่เหมือนแบบ เหมือนไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมอะ เหมือนเป็นกลิ่น ธรรมชาติอะไรเงี้ย บอกไม่ถูก สีก็โทนมันแบบไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่นะคะ มันดูออกแบบพีชพีชอะไรอย่างเงี้ย ออกชมพูด้วย แต่ก็คือกลัวขาวไปนิดนึงนะเนี่ย ก็คือเดี๋ยวเราจะใช้ primer ตัวเดิมนะคะ ก็คือตัวนี้ Baby Skin ก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็น primer ตัวนี้ด้วยนะคะ คือตอนนี้เราลงสกินแคร์กันแดดเรียบร้อยแล้ว เราก็ทิ้งให้มันซึมไว้สักพักหนึ่งพักใหญ่ๆแหละ ตัวนี้ก็คือ primer Baby Skin Pore Eraser ของ Maybelline เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราใช้นิดเดียวแล้วก็ลงแค่ช่วง T-zone อะไรอย่างงี้ คือวันนี้ตอนแรกจะออกไปข้างนอก แต่ว่าแบบฝนมันตกแบบหยุดๆตกๆทั้งวันเลยอะ จนแบบไม่แน่ใจจะได้ออกไหม แต่แบบอยากออกข้างนอกมาก ก็คือจะไปหาข้าวกินนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลย จนแบบบ่ายแล้ว ก็คือส่วนวิธีการที่เราจะใช้ลงในวันนี้นะคะ ก็เนื่องจากเขาแถมเป็น cushion puff มาให้อย่างนี้ ก็เลยเดี๋ยวลองใช้ cushion puff ของเขาลงดู คือแบบหลายๆคนอาจจะแบบชอบใช้ cushion puff แค่กับ cushion อะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีทรายก็เอามาใช้กับพวกรองพื้นปกติอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเขาจะแบบไม่ไม่กินรองพื้นใช่ป่ะเราก็แบบลงทีละนิดทีละนิดอะมันก็จะแบบได้สัมผัสที่แบบค่อนข้างปกปิดดีแต่ว่าแบบไม่หนาอะไรเงี้ยก็ถือแบบถ้าใครชอบ cushion puff ชอบแบบเออ finish อย่างนั้นก็แบบใช้ cushion puff อย่างเงี้ยก็จะโอเค ก็จะแต้มให้ทั่วหน้าก่อนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะแต้มแค่ คือเห็นที่หลายๆคนเขาเริ่มรีวิวกันเขาแบบเหมือนจะบอกว่าแบบตัวนี้มันจะค่อนข้างแบบอารมณ์ งานผิวเงาๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเห็นหลายๆคนรีวิวตัวนี้นะคะก็แบบเหมือนเขาจะแบบ ดูเท่าที่ดูก็เหมือนแบบมันจะให้แบบอารมณ์แบบงานผิววาวๆหน่อยอะไรเงี้ย คือ undertone มันแบบไม่ได้เหลืองมากจะแบบจะบอกว่าชมพูก็ไม่ neutral ก็ไม่ คือจะให้ว่า undertone มันอยู่แบบกลางๆค่อนไป ทางเหลืองอย่างนี้ดีกว่า จะเห็นว่า finish อะเออสีนี้น่าจะขาวไปนิดนึงแหละ ปกติอะถ้าเลี่ยงได้ทรายจะเลี่ยงเบอร์ยี่สิบสามแต่ถ้าแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็จะเออยี่สิบสามก็ได้แต่ถ้าแบบมีเบอร์ยี่สิบห้าก็จะดีอะไรอย่างนี้ ก็จะเห็นว่ารอยสิวก็แบบดูจางลงนะคะแต่ว่ามันก็แบบไม่ได้กลบแบบหมดเนาะมันก็แบบอารมณ์แบบงานผิวงานธรรมชาติเนาะมันก็แบบไม่ได้เน้นปกปิดมากแต่ว่ามันก็แบบพรางได้อยู่นะแบบก็จะเห็นว่าแบบรอยสิวมันก็ดูแบบไม่ได้ชัดเท่าตอนแรกก็แบบดูแบบปกปิดได้ในระดับหนึ่ง แล้ว finish อะมันแบบเออ finish ค่อนข้าง finish จะดูทำเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็แบบ ดูแบบค่อนข้างมีความวาวๆเงาๆอ่ะ ขอลงเพิ่มนิดนึงนะคะแค่ช่วงนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันหลุด ไม่ใช่คือแบบเดี๋ยวเราไปใส่มานะคะเราก็เลยเดี๋ยวลงตรงนี้เพิ่มเพราะเราต้องการแบบ coverage เพิ่มแล้วก็ตรงนี้แบบมีรอยสิว คือแบบรองพื้นถึงมันจะเป็นแบบเนื้อครีมนะคะมันก็ค่อนข้างให้ความรู้สึกที่แบบเบามากอะใช่ว่ามันให้อารมณ์ประมาณแบบ ซี ซี บี บี ครีมอะไรเงี้ยที่แบบ ไม่ได้แบบเทาอะ <laughs> เข้าใจปะแต่แบบ พวกแบบมันจะมีแบบ ซี ซี เดี๋ยวนี้เขาทำ ซี ซี บี บี ครีมที่แบบเพิ่มความปกปิดมากขึ้นอะไรเงี้ยประมาณนั้นกึ่งๆกับรองพื้น ก็พอลงรอบที่สองนะคะก็รู้สึกว่า coverage มันเพิ่มมาจากเดิมนิดนึงแบบมันก็ดูปกปิดเพิ่มนิดนึงแต่ว่าก็แบบ ไม่ได้แบบดูแบบเป็นงาน full coverage ปกปิดกริบอะไรอย่างนั้นเนาะ ส่วนตัว finish ก็คือแบบมันดูแบบเป็นธรรมชาติมากอะแต่ว่าแค่สีมันขาวไปสำหรับเรานะคะ ประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะสอนให้เรารู้ว่าสำหรับเราที่แบบหน้ามันตรงช่วง T-zone นะคะ ต้องใช้แป้งคุมมันเท่านั้นกับแบบพวก cushion เกาหลีอะไรเงี้ยรองพื้นเกาหลีบางตัวก็รอด แต่ก็เพื่อความไม่เสี่ยง ฉะนั้นวันนี้เราจะใช้แป้งที่แบบช่วยในเรื่องคุมมันเลยนะคะ ก็คือตัวเออศรีจันทร์เจนแป้งม่วงเจนโท Bare to Perfect Translucent Powder นะคะ เพราะว่าถ้าใครเคยดูคลิปอื่นจะรู้ว่าแบบเหมือนแบบหลายตัวแบบ cushion เกาหลีหลายตัวแบบไม่รอด เพราะว่ามันแบบไม่ค่อยคุมมันอะไรเงี้ย แล้วแบบต้องใช้แป้งที่แบบคุมมันช่วยเท่านั้นทรายก็เลยแบบวันนี้เรารู้แหละว่าเราไม่ควรเสี่ยงอีกต่อไปนะคะ เราก็จะใช้แป้งที่เป็นคุมมันนี้ไปเลยคอนซีลเลอร์นิดนึง อันนี้คอนซีลเลอร์ของ Moonshot นะคะ ตัว Dark Spot Concealer เบอร์ สองศูนย์สาม คิดว่าน่าจะอยู่ในรีวิวที่รีวิว cushion Moonshot อันนี้เป็น powder brush ของเอ่อ Real Technique นะคะ อันนี้มันก็จะเป็นแบบพุ่มใหญ่ๆ ไว้แบบลงแป้งหรือแบบลง bronzer ได้อะไรเงี้ย ก็คือตอนนี้เราลงเอ่อแป้งลงรองพื้นเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปแต่งหน้าที่เหลือแล้วก็เดี๋ยวกลับมาค่ะ ก็ตอนนี้แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือประมาณบ่ายสามแล้ว แต่ว่าอากาศข้างนอกอะค่อนข้างชื้นมาก เพราะว่าฝนแบบมันค่อนข้างแบบตกๆหยุดๆอะไรเงี้ย แบบรินกับตลอดเวลานะคะ แต่ว่าก็เดี๋ยวออกไปข้างนอกนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ให้ดูนะคะ พอเราลงแป้งลงทุกอย่างฟิ finish แล้วมันก็คือแบบเออ finish มันดูดีเลยนะ มันแบบดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็แบบมันพอลงแป้งอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่ได้ดูวาวมาก แต่มันก็ยังมีความวาวอยู่นิดนึงอะไรเงี้ยทรายค่อนข้างชอบ finish นะคะ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นอาจจะเห็นว่ามันขาวไปนิดนึงสำหรับทรายนะคะ แล้วเราก็พยายามใช้พรมอำพรางไว้ ก็เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอก แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเราจะกลับมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งโอเคค่ะ ก็วันนี้เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มแล้วนะคะ เราก็ออกไปข้างนอกประมาณตั้งแต่แบบบ่ายสี่จนแบบสองสามทุ่มอะก็แบบอยู่ข้างนอกประมาณสามสี่ห้าชั่วโมงได้เนาะ แล้วก็ใส่แมสปิดปากค่อนข้างเกือบตลอดเวลายกเว้นเวลาแบบไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ให้ดูแมสนะคะว่าก็ไม่รอดนะคะ ก็คือเปื้อน คือเอาจริงๆทรายยังไม่ค่อยเจอ รองพื้นตัวไหนที่แบบมันไม่ติดมานะคะ ก็คือตัวไหนที่เขารีวิวไม่ติดอะทรายลองก็ติดอยู่ดีทรายรู้สึกว่ามันต้องใช้รองพื้นที่แบบ ค่อนข้าง matte แล้วก็ใช้แป้งเซตที่แบบไม่มีสีอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องเป็นแป้งคุมมันอะไรเงี้ยก็จะติดน้อยแต่ว่าถ้าไม่ติดเลยเนี่ยยังแบบไม่เจอจริงๆนะคะ ก็มีคนถามมาเหมือนกันว่าเออแบบมีอะไรแนะนำไหม คือแบบบางคนก็บอกว่า มิสอาจจะช่วยได้แต่ตอนนี้ก็แบบ มิสที่ใช้ก็แบบไม่มียี่ห้อไหนที่ช่วยได้นะ แล้วก็เหมือนบางยี่ห้อเขาแนะนำมาก็แบบขวดละพันกว่าบาทแล้วก็แบบอืมมันก็แบบ เราต้องลงทุนขนาดนั้นไหมอะไรเงี้ย เพราะแบบ มันก็ยากอยู่ดีอะแล้วแบบบ้านเราอากาศมันร้อนคือแบบทั้งเหงื่อทั้งแบบ ความมันบริเวณหน้าอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างยากเนาะก็เลยแบบ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่แบบช่วยให้มันติดมากนะคะ ก็มาดูกันนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณประมาณเจ็ดชั่วโมงโดยคร่าวๆ ก็รองพื้นมีเลือนไปบ้างนะคะ ตรงช่วง นี้นะคะ แต่ก็คือ เวลาช่วงนี้เลือนจะไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ เพราะว่ามันน่าจะหลุดติดไปกับแมสปิดปากนะคะ อืม แล้วก็ตรงจมูกนะคะ มีแบบ ช่วงนี้แบบมีแบบเป็นคราบนิดนึง แล้วก็ ตรงแบบปีกจมูกตรงร่องจมูกเนี่ย มีเป็นคราบนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ แต่โดยรวมยังดูโอเคอยู่ ก็คือเราไม่ได้เติมหน้าเราทั้งวันเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้สายไปข้างนอกค่อนข้าง active แล้วก็แบบไม่ได้แบบมีเวลามาเช็คหน้าอะไรเงี้ย ก็แต่ถือว่าก็โอเคนะ เพราะว่า อันนี้ก็ประมาณเจ็ดชั่วโมงกว่าโดยรวม ไม่ได้ซับหน้าระหว่างวัน แล้วก็ คิดว่าแป้งมันก็น่าจะช่วยด้วย พอเราใช้แป้งที่มันค่อนข้างคุมมันนะคะ ตัวศรีจันทร์ แล้วก็แบบโดยรวมงานยังแบบงานผิวอยู่เลยนะ แบบยังดูโอเคอยู่ ก็อาจจะถ้าคนที่ผิวมันก็จะเห็น ว่าทรายจะมันช่วงจมูกเป็นพิเศษนะคะ ตรงหน้าผากอาจจะแบบวาวๆแต่ช่วงที่มันที่สุดคือช่วงตรงกลางหน้าช่วงจมูก แต่ก็แบบไม่ได้แบบเยิ้มน่าเกลียดอะไร แต่ก็แบบมีเลือนไปบ้างแบบเป็นคราบเล็กน้อย แต่ก็แบบ แสดงว่ามันยังโอเคอยู่นะ แล้วโดยรวมคือแบบ มันยังมีความแบบดูเป็นธรรมชาติเป็นงานผิวอะแบบไม่ได้ดูแบบหนาหนักหรือว่าแบบเป็นคราบทั้งหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ก็คือสรุปนะคะ โดยรวมก็คือค่อนข้าง ชอบรองพื้นตัวนี้นะคะทรายรู้สึกว่ามันไม่ได้ดูมีแบบเหมือนสีมัน ดูแบบไม่ได้สว่างเท่าตอนแรก แต่จะว่าแบบมันก็ไม่ได้ drop อะไรเยอะจนแบบ ต้องแบบไปใช้เบอร์ที่สว่างกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่ามันก็ยังดูค่อนข้างสว่างอยู่นะคะ ก็ส่วนตัวโดยรวมนะคะทรายค่อนข้างชอบตัวนี้เลย เพราะว่า finish เขาค่อนข้าง แบบ ธรรมชาติ แล้วก็แบบปกปิดได้ประมาณปานกลาง แต่ว่า เนื้อแบบไม่หนักหน้านะคะ แล้วก็อาจ จะ ไม่ได้แบบช่วยเรื่องควบคุมความมันมากนะคะ แต่ก็ว่าแบบไม่ได้เยิ้มไม่ได้แบบ ไหลน่าเกลียดอะไร ก็คือผิวมันก็ใช้ได้นะคะ ก็น่าจะเหมาะสำหรับทุกสภาพผิว เพราะว่ามันแบบไม่ได้ matte ด้วยผิวแห้งอะไรเงี้ย ผิวปกติก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วด้วยความที่ finish มันแบบดูเป็นธรรมชาติมากนะคะ คือแบบ finish มันให้อารมณ์แบบมีความแบบ ผ่องๆแบบวาวๆฉ่ำๆนิดนึง แบบไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้dewy มาก แต่ว่าก็จะมีแบบความ วาวๆนิดหน่อย ดูแบบเป็นงานแบบผิวแบบธรรมชาติอิ่มน้ำอะไรเงี้ยซึ่งค่อนข้างชอบเลย แล้วก็แบบด้วยราคาของเขาที่แบบไม่แรงด้วย ราคาจริงๆอยู่น่าจะประมาณสามร้อยกว่าบาท ก็ถือว่าเป็นแบบอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่แนะนำให้ใช้ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ว่าโอเคเลยสำหรับใครที่ต้องการรองพื้นที่แบบ ปกปิดประมาณแบบ light to medium น้อยถึงปานกลาง แล้วก็ไม่หนักหน้า แล้วก็แบบไม่ matte จนเกินไปให้แบบความรู้สึกแบบงานผิวธรรมชาตินะคะ แบบไม่อยากได้รองพื้นที่แบบดูแบบ matte หนาปกปิดมากอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลย ส่วนตัวค่อนข้างแบบประทับใจนะคะ เพราะว่า อาจจะเพราะว่าเราลองรองพื้นแบบเกาหลี cushion เกาหลีมาหลายตัวแล้วแบบบางตัวก็จะแบบไม่ค่อยรอดอะไรเงี้ย ตัวที่แพงกว่านี้ไม่รอดก็มีนะคะ ก็เลยแบบเออตัวนี้ค่อนข้างโอเคแล้วคิดว่าการที่เราใช้แป้งกับ primer ตัวนี้ช่วยด้วยนะคะ มันก็ช่วยคุมมันด้วย ฉะนั้นใจคิดว่าสำหรับคนที่หน้ามันมากๆ ก็ควรจะใช้ primer แล้วก็แป้งที่แบบช่วยในเรื่องคุมมันด้วยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันน่าจะแบบมันกว่านี้อะไรเงี้ย แล้วก็การซับหน้าระหว่างวันแน่นอนว่าช่วยได้มากๆ ถ้าไม่อยากให้มันเป็นคราบอะไรเงี้ย คอยแบบ เอาแบบอาจจะแบบ มี cushion พกไประหว่างวันแล้วก็แบบ tap ๆให้มัน blend เข้าไปในผิวเนี่ย ก็แบบดูดีขึ้นแหละ แบบไม่ต้องแบบ เติมอะไรเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย อันนี้ก็แบบโอเค ไม่เป็นคราบแหละ ก็วันนี้เราใช้ cushion อันนี้พับอันนี้ลงนะคะ ก็ถือว่าการใช้พับลงก็ถือว่าโอเคดีมากเลย มันแบบ เหมือนแบบมันไม่กินรองพื้นแล้วก็แบบให้ finish ที่แบบค่อนข้างปกปิดแต่ว่า แบบไม่หนานะคะ ยังแบบดูเป็นธรรมชาติอยู่ ลิปที่ทาวันนี้นะคะ คืออันนี้ Golden Berry รุ่น Marvel Collection ที่เรารีวิวไปเบอร์ศูนย์สี่ ซึ่งมีขายเฉพาะออนไลน์เท่านั้น ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็เราจบกันไปแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย